พี่ได้ไปแล้ว ไม่เจออะไรเลยอะ โอ้พี่ได้ไปถามร้านปูนปั้นเยอะมากจนกระทั่งรัศมี30 โลอ่ะ ไม่มีเลย มันเหมือนหนังคนละม้วนอย่างที่โอมบอกเลยอะ
รายการอีเต้ยอีจันขอชี้แจงให้ชัดเจนว่า ซีรีส์ความหวังคนคุกเราไม่มีเจตนาในการสร้างความสงสารหรือเรียกร้องความเห็นใจให้กับผู้ต้องขังและเราไม่ได้มองว่านักโทษคือเหยื่อของสังคม แต่เราเชื่อว่าในความผิดพลาดของใครคนหนึ่งยังมีบทเรียนที่คนทั้งสังคมสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อสนับสนุนให้ใครผิดซ้ำแต่เพื่อเตือนใจและสะท้อนผลลัพธ์ของการกระทำ โดยเฉพาะสำหรับเยาวชนหรือใครก็ตามที่กำลังลังเลในเส้นทางชีวิตเราอยากให้เห็นชัดเจนว่าการกระทำผิดกฎหมายมีราคาที่ต้องจ่าย และบางครั้งราคานั้นก็คือการเสียคนที่เรารักไปตลอดชีวิต เราเข้าใจและเคารพทุกความรู้สึกของครอบครัวผู้เสียหายรวมถึงครอบครัวของผู้กระทำผิดที่อาจไม่ได้เลือกให้ชีวิตมาเป็นแบบนี้ ทุกการตัดสินใจของทีมงานยึดหลักความยินยอมและความปลอดภัยของทุกฝ่ายเป็นสำคัญ เราเพียงขอทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดอีกมุมของความจริงในสังคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนช.โอมผู้ที่ถูกความคึกคะนองเช็คบิลจนต้องเข้ามาสู่หลังกำแพงสูงทำให้พลาดโอกาสหลายอย่างในชีวิตรวมไปถึงความตั้งใจที่จะตามหาพ่อที่พลัดพรากยิ่งดูเหมือนไกลออกไปเกินเอื้อมเมื่อเขาอยู่หลังกำแพงสูง
ก็อยากให้ มาหาผมสักครั้งหนึ่ง ผมไม่ได้ต้องการอะไรเขา ผมแค่อยากกอดเขาอยากกราบเขาสักครั้งหนึ่ง หรือถ้ามีโอกาสออกไปผมจะบวชให้ สักครั้งหนึ่ง แค่นั้นแหละพี่
และเขาก็คืออีกคนหนึ่งที่อีเต้ยอีจันหอบความหวังออกไปตามหาพ่อให้กับเขาและวันนี้เรากลับมาสู่รั้วกำแพงสูงอีกครั้งเพื่อนำคำตอบมาให้กับนช.โอมนะครับ
หลังจากฝากความหวังพี่เต้ยไป คิดยังไงบ้าง
ก็ค่อนข้างมั่นใจครับพี่
ค่อนข้างมั่นใจว่าจะ
น่าจะได้เจอพี่
ได้เจอคุณพ่อ ทำไมวันนี้กลับเข้ามารู้วะ
ไม่รู้พี่
ไม่รู้เลยเหรอ ตามหาคุณพ่อมาให้แล้ว โคตรยากเลย <laughs> เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเนาะไปตามหาคุณพ่อยังไง ที่ให้เบาะแสมาใช่ปะ คุณพ่ออยู่ตรงข้ามวัดวังว่า
ที่ทำงานพี่
ที่ทำงาน เยื้องกันมันจะเป็นร้านปูนปั้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ครับครับ
เราไปด้วยตัวเองเลยตอนนั้น
ครับ
ไปเจออะไรนะตอนนั้น
เจอนายจ้างของพ่อครับ
นายจ้างของพ่อ แต่เมื่อวานพี่ได้ไปแล้ว ไม่เจออะไรเลยอะ เป็นบ้านคนไปแล้วอะ ปกติตอนนั้นมันเป็นยังไงเหรอ
มันก็เป็นตึกนะพี่
เป็นตึกเลยเหรอ
ใช่เป็นตึกบ้าน
ตรงข้ามวัดเลยเหรอ แต่เมื่อวานมันเป็นแค่บ้านคนที่เห็นชัดๆก็คือ2หลังเอง ไปถามคุณยายคนนั้นเขาไม่มีใครรู้จักเลยฮะ เขาก็แนะนำให้พี่เต้ยไปหาร้านปูนปั้นที่เป็นรูปอุลตร้าแมนเขาขึ้นรูปเป็นอุลตร้าแมนเลยอ่ะเป็นปูนปั้นอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครรู้จัก ในรัศมี โอ้พี่ได้ไปถามร้านปูนปั้นเยอะมาก ในละแวกรัศมีจากวัดวังว่า ไปร้านปูนปั้นที่1ที่2ที่3ที่4ที่5จนกระทั่งรัศมี30 โลอ่ะ ไม่มีเลยไม่มีใครรู้จักพ่อที่ชื่อ ใช่ปะเป็นผู้ชายผมยาวๆอะไรเงี้ยไม่มีใครรู้จักเลย มันเหมือนหนังคนละม้วนอย่างที่โอมบอกเลยอ่ะ รู้สึกไงบ้าง
<coughs> รู้สึกอะพี่
ฮะ
ก็ พูดไม่ออก
พี่ได้ไม่เจอ แต่ทีเนี้ย พี่ได้ก็เลยมาดูในใบเกิดของโอมใช่ปะพอเจอในใบเกิดโอมอ่ะ ก็ไปเจอว่าชื่อพ่อสะกดคนละอย่าง ก็ไปเจอว่าพ่ออยู่ที่ตากจริงๆอำเภอแม่สอด ได้โทรคุยกับเขาละ สรุปว่าก็ ใช่คุณพ่อของโอมจริงๆดีใจไหม
ดีใจมากครับ
ถ้าคุณพ่อดูรายการพี่เต้ยอยู่อยากจะบอกอะไร
เขาบอกว่า คิดถึงครับ อยากจะบวชให้แกสักครั้งหนึ่งในชีวิต
แต่ทีเนี้ยพี่เต้ยยังไม่ได้บอกกับโอม ว่าคือเราอยู่สถานะตรงนี้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าพ่อจะรับได้หรือเปล่า กังวลไหมตรงนี้
มัน ถามว่ากังวลไหม ตอนที่ผมอยู่ข้างนอกก็ ผมก็กังวลอยู่ตอนที่อยู่ข้างนอกไม่กังวลแต่พอเข้ามาข้างในก็คิดอยู่มั้งเว้ย คิดอยู่
คือถ้าสมมุติว่าเราเป็น คนธรรมดาวันนี้เราก็อาจจะกังวลน้อยกว่านี้
อาจจะไม่กังวลเลยพี่
แต่ว่า อาจจะไม่กังวลเลยอยากจะไปหาก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
วันนี้สิ่งที่เขาไม่ปฏิเสธเลยคือโอมคือลูกชายเขา แต่พี่ ไม่บอก เต็มปากว่าเขายอมรับหรือไม่ยอมรับกับสถานะเรา ในฐานะนช.เนาะ พี่มีโอกาสได้คุยโทรศัพท์กับเขาแต่ยังไม่ได้เจอหน้าเขาแบบตัวเป็นๆอยากฟังบทสนทนาไหม ที่พี่ได้คุยกับเขาอยากฟังเสียงคุณพ่อนะ วันนี้มี บรรยากาศมาให้ดู ไปดูข้างใน เตรียมไว้ ครับได้เลยได้เลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ พ่อใช่ไหม
ใช่
ครับอันนี้เต้ยนะครับ พ่อมีลูกชื่อโอมใช่ไหม
ครับ
ครับ ลูกชายอ่ะขอให้เต้ยช่วยตามหาพ่อให้
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเต้ยอ่ะเป็นรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับคุณพ่อ
ครับครับ
ครับลูกชายคิดถึงแหละ
อ๋อ ครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้พ่ อมีครอบครัวใหม่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ครับอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอ๋อ
อ่า
คิดถึงลูกชายไหมนี่
คิดถึงเหมือนกันครับแต่
คิดถึงเหมือน
มันชราแล้ว
มันนานแล้ว
งานก็ทำงานเยอะๆแย่ๆแล้วตอนเนี้ย
ใครเหยาะๆแย่ๆนะพ่อ
พ่อนี่แหละ
หมายถึงว่าสุขภาพเหรอ
ครับผม
หรอแล้วเป็นอะไรครับพ่อ
เจ็บหลัง ตอนเนี้ย
เจ็บหลังเหรอ
อืม
โอ้ คุณพ่อ
ครับ
รู้ไหมว่าตอนเนี้ยได้ข่าวคราวลูกชายบ้างเปล่าตั้งแต่ไม่เจอกันเนี่ย
ไม่เลยครับรู้แต่ว่าคุณป้าเขาติดต่อมาให้ไปหาผมไม่ได้ไปหาเลย
อ๋อไม่ได้ไปหาเลยใช่ไหมทำไมอ่ะทำไมไม่มาหาลูกเลยอ่ะ
ตรงมันไม่ว่างเองว่าเนี่ยนะ
ไม่ว่าง
เราก็ทำจะมากินอยู่ทางนี้
อ๋อ
ทิ้งไม่ได้ ครับ
ครับอ๋อคุณพ่อเต้ยบอกอย่างนี้
ครับ ครับ
ตั้งใจฟังนะ
ครับผม
ลูกชายเนี่ยเขา เดินทางผิดพลาดนิดหน่อย
อ่า
ตอนนี้เขาก็เลยเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
อ๋อ
ตกใจไหมที่ลูกชายอยู่ในเรือนจำนี่
อ๋อก็ตกใจธรรมดา
อืม แล้วคิด
ผมเห็นแม่เขาติดต่อมาเลย
เหรอ
แม่เขานานแล้วครับแม่เขามีแฟนใหม่แต่ น้องอมเล็กอยู่นั่นแหละ
ใช่ๆเขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับคุณแม่ครับเขามามีครอบครัวอยู่ที่อ่างทองครับพ่อ
อ๋อ
ใช่คุณพ่ออยากคุยกับลูกไหมครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะติดต่ออีกทีได้ไหมครับ
คือไอ้ลูกชายจะต้องอยู่ข้างในเรือนจำอีกหลายปีอยู่ครับพ่อแต่ว่าทีเนี้ยวันเนี้ยเต้ยเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยไปที่เรือนจำแล้วเต้ยก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับมาที่เรือนจำอ่างทองอีกนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อ
เอาอย่างนี้แล้วกันผมรบกวนแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ นู่นต่างหากครับ
เหรอเอาแบบนั้นใช่ไหม
ครับครับเอาไปปั้นดีกว่าครับ
ได้แล้วคุณพ่อไม่อยากคุยกับลูกชายสัก5นาที10นาทีก่อนเหรอวันเนี้ย
วันนี้ผมอาจจะไม่ว่างครับ
ถ้าลูกชายฟังอยู่เนี่ยคุณพ่ออยากจะบอกอะไรถึงลูกชายก่อนไหม
ผมบอกว่าคิดถึงทำตัวให้ดีๆทำตัวให้สบายครับดีใจแล้วครับ
ครับผมโกรธเขาไหมที่เขาเดินทางผิดพลาดแล้วเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย
ครับ ไม่โกรธแล้วครับ
ไม่โกรธนะ
ครับ
โอเคได้ครับคุณพ่อถ้าลูกชายออกมาก็ไปมาหาสู่กันนะ
ครับผมขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับ
ได้อะครับขอบคุณมากครับคุณพ่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
ดีใจครับ
ตะกี้เห็นจะร้องไห้ด้วย ช็อตไหนที่จะร้องไห้
ตอนแรกเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ได้ยินเสียงเขาครับ
ได้ยินเสียงคุณพ่อ เขาไม่ได้โกรธนะ เดี๋ยวไว้คุณพ่อว่างเนาะอันนี้พ่อเขาไม่มีโทรศัพท์เองเลย เขายืมโทรศัพท์ใครติดต่อก็ไม่รู้อันนี้พี่เต้ยติดต่อจากผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านวิ่งไปหาเขาที่บ้าน เห็นเขาจะต้องไปหาหมออะไรด้วย จบเท่านี้ชัดเจนแล้วเนาะคุณพ่อเขาชัดเจนแล้ว โอมก็ สู้กับใจตัวเองให้ได้พิสูจน์ตัวเองให้ได้ จุดนี้เอาเป็นบทเรียนให้ได้วันนี้ถ้าเราอยู่ข้างนอกเราอาจจะวิ่งไปหาพ่อที่พวได้เลยแต่วันนี้ต้องรอกันก่อนนะ
อยากจะบอกอะไรไปหาคุณพ่อหน่อยไหม
ว่าคิดถึงนะครับ อยากกอดแกเหมือนกัน
อยากกอดพ่อนะ ทันทีที่ได้รับอิสรภาพนะ อีกกี่ปีนะครับ
อีก4 ปี 11ครับ
4 ปี 11 เดือน วันนี้สังคมพี่เต้ยไม่รู้จะ ตัดสินโอมยังไง มันขึ้นอยู่กับว่าโอม ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วล่ะกับสังคมแต่ว่าเสียงคุณพ่อที่เราได้ยินปลายสายตอนนี้ กว่า 90% นะที่พี่เต้ยคิดว่าโอมได้โอกาสจากคุณพ่อที่พลัดพรากจากกัน ให้เสียงของคุณพ่อเป็นกำลังใจนะในการสู้ต่อไป พิสูจน์ตัวเองให้ได้และกลับไปหาเขา แบบไม่มีข้อตะขิดตะขวงใจทั้งเราและพ่อนะ
วันนี้ในฐานะลูกอาจพูดได้เต็มปากว่าพ่อยอมรับได้แต่ในฐานะนักโทษก็ไม่อาจรู้ได้เลยว่าพ่อจะยอมรับได้มากน้อยแค่ไหน สุดท้ายความคึกคะนองในวันนั้นก็มีราคาที่ต้องจ่าย อีก5 ปีต่อจากนี้จะเป็นเส้นทางที่พิสูจน์ไม่ใช่แค่ในฐานะลูกแต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่พยายามกลับตัวเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้น วันหนึ่งเขาจะได้ยืนต่อหน้าพ่ออย่างภาคภูมิใจในฐานะลูกที่ดีสามีที่ดีและพ่อที่ดีของครอบครัวที่กำลังรอวันเขากลับไปหานะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉัน มาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้